สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณแม่บ้านๆเช่นเคยนะคะ วันนี้หลานชายหิวข้าวผัด ข้าวเย็นเหลือจานหนึ่งพอดีนี่ค่ะ คุณแม่ก็ผัดข้าวเย็นนะเหลือจานหนึ่งลูกชายหิวข้าว หลานชายหิวข้าวผัดค่ะ ก็จะผัดใส่นี่ค่ะ เครื่อง ก็มีกระเทียมมีต้นหอมนะคะ แล้วก็ มะเขือ มะเขือสีดานะคะ ไม่ใช่มะเขือแบบมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีใบผัก คะน้านิดนึงค่ะคะน้าที่ปลูกไว้ แล้วก็มีหมูนิดนึงนะคะ หมู ใส่ไข่ด้วยค่ะ เครื่องเยอะๆแน่นๆค่ะ ผัด ข้าวผัดเพื่อหลานชาย เดี๋ยวมาทำกันเลยค่ะ โทษนะคะ ข้าวผัด ใส่น้ำมันลงไป เป็นน้ำมันเอ่อน้ำมันพืชเอ่ยน้ำมันหมูนะคะ น้ำมันหมูนี่เขาจะหอมมากค่ะ เพราะว่าเราซื้อน้ำมันหมูของชาวบ้านที่เขาเคี่ยว จะได้กลิ่นหอมของหมูค่ะ ของกลิ่นหมูที่โดนน้ำมันนะคะ นี่นะคะ ผัดข้าว แน่นๆจะเยอะไป แต่ถ้าไม่พอค่อยเติมทีหลังได้ นี่นะคะ ใส่ กระเทียมลงไปค่ะ ใส่กระเทียมลงไป เราไม่มีหอมใหญ่นะคะ คุณแม่ใช้หอมแดงนะคะ คุณแม่ใช้หอมแดง ใส่หอมลงไปเลย นะคะ คุณแม่ใช้หอมแดง ใส่หมูลงไปค่ะ นี่ค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย หอม กระเทียม เอ่อหอมกระเทียมกับ หอหอมหอมเนี่ยค่ะ กลิ่นหอม หอมฟุ้งเลยนะคะ หอมกระเทียมเจียว หอมหอมหอมเจียวเนี่ยค่ะ กลิ่นฟุ้งเลย กลิ่นเขาหอมมาก คุณแม่ก็จะตอกไข่ลงไปค่ะ เสียงรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาตัดไม้ ตอกไข่ลงไปนะคะ ใส่ไข่สามฟองค่ะ ทำเพื่อหลานชาย พอดีปิดเทอมเขามาอยู่บ้านกับย่า ก็ต้องเอาใจหลานชายสักหน่อยนึงนะคะ อยู่กรุงเทพเห็นแต่คลิปย่าทำหิวหิวหิว นี่ค่ะ แล้วคุณแม่ก็จะใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ ผัดธรรมดาของคุณแม่จริงๆนะคะ ไม่ได้มีเคล็ดลงเคล็ดลับอะไรค่ะ ผัดที่เคยผัดเลยค่ะ ผัดข้าวก็มีปรุงเครื่องด้วยนะคะ ใส่ผงนัวนิดนึง ใส่ซอส เค็ม ใส่คะน้า ทำง่ายๆค่ะ นี่ค่ะหอม คุณแม่ก็จะใส่ ยังไม่ใส่ดีกว่า เดี๋ยวผัดก่อน ข้าวผัด เครื่องแน่นๆเลย แล้วก็ มันเป็นข้าวมะลิเนาะ เป็นข้าวมะลิ ก็เม็ดก็จะไม่ค่อยซุยเท่าไหร่ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เอาไปทำการแช่ตู้ยงตู้เย็น ใส่มะเขือเปรี้ยวลงไปค่ะ เราจะเพิ่มความเปรี้ยว มะเขือเปรี้ยวคือมะเขือเอ่อมะเขือสีดานี่แหละค่ะ ที่จริงเขาไว้ใส่ส้มตำนะคะ นี่ค่ะ ใส่ อันนี้ไว้โรยหน้า นี่นะคะ ข้าวผัด สีสัน เดี๋ยวจะชิมก่อนนะคะ ขาดเหลืออะไร จะชิมก่อนนะคะ รสชาติได้เลยค่ะ แต่คุณแม่ก็จะทำให้มันแห้งๆสักนิดหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็คงจะซุยพอสมควร ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ หลานชายไม่ค่อยกินผัก ก็ต้องทำแบบนี้ ใส่ผัก ต้องหัดให้เขากินผักค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัด แน่นๆ ใส่จานเลย โอ้โห เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัด เครื่องแน่นๆ หอมรสชาติ นุ่มๆ เอ่อ รสชาติกลางๆ นุ่มๆนะคะ อ่า พอ พอ พอเราผัด อ่า มะเขือเปรี้ยวลงไป เราก็จะได้ความเปรี้ยวเขานิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะลองทานคู่ดูนะคะ ร้อน ร้อนค่ะ อร่อยค่ะ รสชาติพอดีค่ะ รสชาติพอดีมากเลย เดี๋ยวคุณแม่ก็จะหั่นพริกน้ำปลา ไม่รู้ว่ามีไหม ไว้กินคู่กันอีกค่ะ ค่ะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอขอฝากช่วยกดไลค์กดแชร์คุณแม่บ้านๆ ช่อง YouTube ช่องแชมป์พากิน คุณแม่ทำคุณลูกกินนะคะ ค่ะ ด้วยรักและผูกพัน สวัสดีค่ะ